สวัสดีครับมาอยู่กับพี่ในข้อสอบเคมีนะครับวิชาสามัญปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับข้อนี้เป็นเรื่องของสมดุลเคมีนะก็ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของการรบกวนภาวะสมดุลด้วยความดันนะครับเขาถามว่าปฏิกิริยาในข้อใดนะครับที่ปริมาณของผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเมื่อเราเพิ่มความดันให้แก่ระบบแล้วน้องต้องเข้าใจก่อนว่า ปริมาณของผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อเราเพิ่มความดันเนี่ยก็คือว่าการรบกวนสมดุลด้วยความดันเนี่ยมันไม่มีผลอะไรนะครับซึ่งการรบกวนสมดุลด้วย ความดันเนี่ยนะครับจะไม่มีผลก็ต่อเมื่อโมลแก๊สฝั่งสารตั้งต้นกับโมลแก๊สฝั่งผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมีค่าเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเราเช็คได้เลยฮะเช็คโมลแก๊สได้เลยน้องดูปฏิกิริยากอไก่นะครับนับโมลแก๊สก็คือตัวเลขที่ดุลตรงนี้เห็นไหมจะเห็นว่าสารตั้งต้นตัวนี้เนี่ยมีโมลแก๊สคือสองโมลนะครับตัวนี้โมลแก๊สคือสามโมลโมลแก๊สฝั่งสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์ไม่เท่ากันนะครับดังนั้นการเพิ่มหรือลดความดันตรงนี้เนี่ยมีผลต่อปฏิกิริยาแน่ๆนะครับดังนั้นข้อหนึ่งเนี่ยไม่ใช่พี่ก็ตัด choice ที่มีกอไก่ก่อนนะครับก็ตัดตัวเลือกนี้กับตัวเลือกนี้นะครับโอเคทีนี้พี่มาเช็คอีกอันนึงเลยดีกว่านะครับจะเห็นว่า choice นี้มีคอควายเนาะพี่ก็ไปเช็คคอควายนะครับก็เห็นว่าฝั่งซ้ายเนี่ยโมลแก๊สตัวนี้หนึ่งโมลตัวนี้หนึ่งโมลถูกไหมรวมกันเป็นสองโมลนะครับรวมกันเป็นสองโมลโอ้โทษทีฮะ นี่นะครับส่วนฝั่งขวานะครับไฮโดรเจนไอโอไดด์ตัวนี้นะครับก็สองโมลเหมือนกันดังนั้นโมลแก๊สฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามันเท่ากันถูกไหมฮะดังนั้นการเพิ่มหรือลดความดันไม่มีผลต่อภาวะสมดุลนะครับดังนั้นตัวนี้ได้นะครับก็ตอบเลยฮะ choice ที่มีคอควายก็คือ choice สาม choice เดียวเห็นไหมทีน้องจะลองเช็คชอชิงดูก็ได้นะครับน้องดูชอชิงตัวนี้โมลแก๊สเป็นศูนย์โมลแก๊สเป็นศูนย์เพราะว่าตัวนี้เป็นของแข็งตัวนี้เป็นสารละลายถูกไหมฮะดังนั้นตัวนี้ฝั่งซ้ายไม่มีโมลแก๊สศูนย์นะครับฝั่งขวาสารละลายกับของแข็งก็เป็นศูนย์เหมือนกันก็เห็นว่าโมลแก๊สฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเท่ากันการเพิ่มหรือลดความดันไม่ส่งผลต่อภาวะสมดุลนะครับหรือปริมาณผลิตภัณฑ์ก็ไม่เปลี่ยนแปลงดังนั้นอันนี้ก็ถูกต้องนะครับส่วนชอช้างนะครับอ่านี่บอกว่ามีชอช้างด้วยใช่ไหมน้องนับโมลแก๊สครับอันนี้สารละลายครับอันนี้ก็สารละลายครับโมลแก๊สไม่มีศูนย์ครับมาดูฝั่งขวาครับของแข็งกับสารละลายครับโมลแก๊สไม่มีก็เป็นศูนย์ครับโอเคปะเพราะฉะนั้นนะครับข้อชอช้างการเพิ่มหรือลดความดันก็ไม่มีผลต่อภาวะสมดุลเพราะว่าโมลแก๊สฝั่งสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์มันเท่ากันนะครับก็แค่นี้เองจบเรียบร้อยนะครับ